สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ กับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะต้องสร้างภาพ ทนกับการกระทำ ของใครบางคนนะ หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ เพราะมันมีทั้งไพ่ดาบอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวแทนของคุณเนี่ยก็เป็นไพ่ เก้าถ้วยที่คุณนั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ ทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเค แต่จริงๆอ่ะจะบอกให้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหารอบด้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการ เอิ่ม ยอมรับปรับตัวให้เข้ากับคนที่บางทีเนี่ยต่อต้านคุณนะ เอ่อ ทำตัวเป็นคู่แข่งหรือว่า เอิ่ม ไม่ให้ความร่วมมืออันนี้กรณีในที่ทำงานนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่เก้าไม้เท้า โอ้ขอโทษ ไพ่ห้าไม้เท้าเนาะ แล้วก็ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวด้วย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ มันก็มีไพ่สามดาบ แล้วก็ไพ่คิงถือถ้วย ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนเนี่ย ที่ไม่มั่นคงในจิตใจ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมั่นคงในฐานะ หรือว่าคนคนนี้ต่อให้เขา มีฐานะมีหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงในเรื่องการเงินหรืออะไรก็ตาม แต่เอาจริงๆเขาใจร้ายกับคุณนะ เขาปฏิบัติกับคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจนตอกหรือว่า คุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องทำเป็นเหมือนว่าคุณเนี่ยติดค้างเขา เขาจะต้องลำเลิกบุญคุณคุณอยู่เสมอนะ อะไรประมาณนี้ เราก็ หรือไม่แล้วอย่างบางคนเนี่ย ก็เจ้าชู้นะ ทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยรวยเลือกได้หล่อเลือกได้ แล้วก็ชอบที่จะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นคู่แข่ง เป็นข้อเปรียบเทียบกับคุณอะไรอย่างเงี้ย เอาเวลาไปหมดกับเรื่องไร้สาระกับไอ้เรื่องแบบว่าหลงตัวเองอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้คิดที่จะแบบใส่ใจคนรอบข้างนั่นก็คือ คุณ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ แล้วพลังงานของไพ่ อัศวินถือดาบเนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณพยายามอดทน มีสติในการรับมือเลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่เรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใดๆ เหมือนกับว่า คุณรู้สถานะตัวคุณเองแล้วคุณรู้นิสัย ของอีกฝ่ายหนึ่งนะการที่คุณได้อยู่ร่วมกันมาคุณได้เห็นตัวตนธาตุแท้ของเขาแล้วล่ะว่า เอ่อเขาเป็นพวกประเภท ทำดีแค่แรกๆนะเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วทีนี้พอได้แล้วเป็นไงมันก็หมดความตื่นเต้นแล้วเขาก็ทำ เหมือนกับว่า เริ่มที่ เริ่มไม่ใส่ใจเนาะเหมือนเด็กที่เบื่อของเล่นหรืออะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็เลยทำให้ ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี้ยนะนั่งอยู่ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าโอเคไม่เป็นไรฉันไม่ เรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไร ทำเป็นว่าโอเค ฉัน ไม่รู้สึกแล้วก็ไม่รู้เรื่องกับไอ้ เจตนาความคิดแล้วก็การกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย แต่เอาจริงๆผู้จัดก็มองเห็นแหละว่าคุณรอนะรอที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่ที่คุณตั้งตัวได้หรือว่ามีทางออกมีทางไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็พร้อมที่จะไปคุณก็พร้อมที่จะจบออกจากความสัมพันธ์นี้นะ ทีนี้ ในเหตุการณ์นี้เนาะ สิ่งที่คุณรอคอยคาดหวังเนี่ยเร็วๆเนี้ยมันจะมีเข้ามาแล้วนะ ก็ มันก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Fool แล้วก็มันมีไพ่หกถ้วยนะ ไพ่หกถ้วยเนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะมีเข้ามาก็ได้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันเสี่ยงหรือเป็นสถานการณ์ที่มันแบบว่าตัดสินใจรวดเร็วเกินไปหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ทีนี้มันก็เป็นเหมือนทางออกอะนะให้คุณอะได้หลุดพ้นได้ออกจากตรงเนี้ยเหมือนเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงบันดาลใจนะแล้วทำให้เรารู้สึกว่า ฉันไปแบบว่า อย่างสง่างามอะไรประมาณเนี้ยนะหลังจากที่แบบ คุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณถูกด้อยค่าหรืออะไรประมาณนี้นะ แล้วทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ย บางคนเนี่ย ก็กลัวกลัวกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่กล้าที่จะตัดสินใจ กลัวกับการเริ่มต้นใหม่อันนี้คุณก็ต้องคิดให้ดีนะว่าการที่คุณเลือกจะทนอยู่ตรงนี้ทำเป็นว่าทุกอย่างโอเคในเมื่อ คุณรู้ตัวตนธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาเป็นยังไงทีนี้ ไพ่หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Judgment เนี่ย ก็อยากจะ เตือนเนาะให้คุณเนี่ยทบทวนความคิดแล้วก็ การตัดสินใจของคุณ ไม่ว่ากับการที่คุณจะอยู่หรือไป ในความสัมพันธ์นี้นะอันนี้พูดถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนเพราะว่าการที่คุณเลือกที่จะให้โอกาสใครนะมันก็เหมือนกับว่า มันก็เป็นการปิดโอกาสตัวคุณเองแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยย่ำอยู่กับที่ นะ เอิ่มส่วนพลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ย ก็เป็นไพ่ที่บอกให้เราได้รู้ว่า ถึงคุณเลือกที่จะทนเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อีกฝ่ายเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรคุณ เขากลับมองว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนของตายนะ หรือว่ามันก็ยิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับเขา ฉะนั้น ทำให้เขาเนี่ยหลงตัวเองเข้าไปอีก นะ แล้วการที่เรายอมเนี่ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเขาเอง เพราะว่า เขาก็สรุปว่าคุณน่ะสมัครใจที่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ยอมรับ เอ่อกับพฤติกรรมของเขาได้ แล้วก็เอ่อยอมรับกับเอ่อทุกการกระทำที่เขาจะยัดเยียดให้กับคุณน่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาสรุป ฉะนั้นไพ่หนึ่งไม้เท้าที่ดันปรากฏมาในลักษณะของไพ่กลับหัว มันก็เหมือนกับว่าถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ สถานการณ์มันก็อาจจะไม่ดีขึ้นมาได้นะ ก็ดูแล้วกันว่า มันเป็น ความสัมพันธ์ที่มันย่ำอยู่กับที่ไม่เติบโต แล้วก็ เอิ่มมันไม่ง่ายที่จะรับมือหรือว่าทุกวันนี้คุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคุณเรียกร้องต่อรองต่อว่าต่อขานอะไรออกความคิดเห็นอะไรได้ไหมนะกับการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าไม่ได้ ไพ่เอ่อหนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็เป็นไพ่ที่สนับสนุนให้คุณเนี่ยมองหา การเริ่มต้นใหม่นะถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจธุรกรรมนะการทำงานร่วมกับใครเนี่ยคุณก็ไม่ได้รับความร่วมมือเขาก็บอกเลยว่า ให้เตรียมหาทางออกทางไปมองหาที่ทำกินใหม่มองหาการเริ่มต้นใหม่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ความพร้อมของตัวคุณเองนะขึ้นอยู่ที่ความเข้มแข็งของตัวคุณเองแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของสถานะการเงินนะผลกระทบที่จะตามมาอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้จัด สื่อสารจากหน้าไพ่เนาะให้คุณน่ะ ได้มองเห็นภาพแล้วก็ช่วยให้คุณได้ ตัดสินใจกับการที่จะอยู่หรือไปคุณก็จะได้รู้ว่ามันคุ้มค่าไหมเนาะกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วทีนี้เนี่ย พอมันมีพลังงานของไพ่สองไม้เท้าที่ปรากฏขึ้นมาที่เป็นไพ่ The Outcome เนาะ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานคุณมีโอกาสที่จะได้ หลุดพ้นนะได้ออกจากตรงนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ที่ทำงานแห่งเนี้ยมันมีในเรื่องของการ อิจฉาริษยาเปรียบเทียบแข่งขันชิงดีชิงเด่นชอบจับผิดชอบแบบว่า เอ่อให้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเอ่อการทำงานหรือว่าเป็นสถานที่ทำงานที่มัน ไม่เป็นมิตรแล้วก็ไม่เป็นทีมเวิร์กอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะแบ่งแยกคุณหรือว่า เอ่อ เป็นพวกที่แบบ คนละเอ่อคนละเกรดกับคุณอะคนละแบบว่า คนละขั้นเลยอะไรประมาณเนี้ยคุณก็ไม่อยากจะลดตัวคุณเองไปแบบว่าพยายามที่จะแบบว่าคุกคีเอาอกเอาใจเพื่อให้เข้ากลุ่มกับคนพวกนี้ ซึ่งคุณก็ไม่จำเป็นเลย อันเนี้ยเดี๋ยวโอกาสที่ดีๆมันก็จะมีเข้ามาเพียงแต่ว่า ให้คุณต้องออกไปสมัครงานนะ หรือว่าช่วงเวลาเนี้ย ก็ออกไปเรียนรู้หาวิชาชีพเพื่อ <coughs> เอ่อเรียนรู้วิชาชีพ เพื่อให้คุณเนี่ยมีทางออกมีทางเลือกมากขึ้น เพราะว่าในเร็วๆเนี้ย เอิ่มฟ้าเปิดแล้วเนาะเป็นไพ่ The Judgment มันถึงเวลาที่คุณจะได้หลุดพ้นได้ออกจากตรงนี้แล้ว โดยเฉพาะมันมีไพ่ The Fool ที่ปรากฏขึ้นมาด้วยนะ สิ่งที่คุณพยายามอดทนรอคอยอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันมาแล้วล่ะ โอกาสที่ดีๆ แล้วทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็อย่างที่ผู้จัดกล่าวมาตั้งแต่แรกอะเนาะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ให้เกียรติกันนะแล้วก็ปฏิบัติกับคุณเนี่ยแหมเหมือนทาสเลยนะเพราะว่าอะไรที่ผู้จัดกล้าพูดแบบนี้เพราะผู้จัดเคย ดูดวงให้เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขาเจอสถานการณ์ในแบบว่าลักษณะเนี่ย มีแฟนก็ทำเป็นเหมือนแบบลำเลิกบุญคุณมีแฟนแต่เขาทำเหมือนกับเราเป็น ทาสรับใช้เขาประมาณอย่างเงี้ยอะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันก็ สรุปว่า ถ้าคุณเจอการกระทำที่ ไม่เท่าเทียมหรือว่าไม่ให้เกียรติกันแล้วคุณทนอยู่ตรงนี้มานาน มันอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะแต่ก็ต้องออกไปเปิดตัวแล้วก็ คุณก็ต้องมี mindset ที่ว่าคุณมองหาการเริ่มต้นใหม่คุณมองหาทางออกทางไปไม่ใช่แบบว่า นั่งอยู่กับที่แล้วก็หลอกตัวเองเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยโอเค ฉันกลัวเสียหน้าฉันกลัวถูกคนตัดสินนินทาฉันเลือกที่จะทนอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปแคร์ไอ้ขี้ปากใครอย่าไปแคร์ไอ้ความรู้สึกใคร เพราะอะไร ไพ่หกถ้วยเนี่ย <coughs> มันก็ เป็นตัวแทนของใครบางคนเนาะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้ว ในเวลาเดียวกันเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนเก่าแล้วอย่างที่ทำงานเนี่ยก็อาจจะเป็น คน เพื่อนเก่าที่จะช่วยแนะนำเราเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นที่ทำงานเก่าหรือเอ่องานในรูปแบบเก่าก็ได้ที่ให้คุณเนี่ยมองหาดูนะอันนี้เรื่องงานแล้วก็ส่วนในเรื่องความรัก พอมันเป็นไพ่หกถ้วยเนี่ยมันก็เป็นมันเป็นตัวแทนของสิ่งเก่าๆ ไม่ว่าเพื่อนเก่าความรักครั้งเก่าหรือความรักครั้งใหม่เนี่ยมันอาจจะมีเข้ามานะ บางทีแล้วคนที่เคย จากคุณไปอาจจะย้อนกลับมาก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ย นะหรือไม่งั้นไพ่ The Fool เนี่ยในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ อาจจะหมายถึงการเดินทางไกลเลยนะ การเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะมีคนต่างชาติต่างภาษานะคนที่อยู่แบบข้ามน้ำข้ามทะเลอะนะ มาจีบนะมาชอบคุณหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมันมีโอกาสนะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้ไปใช้ชีวิตกับเขามันก็ขึ้นอยู่ที่ทางเลือกของคุณ ว่าเอ่อคุณจะตัดสินใจยังไงแต่ก็อย่างที่บอกเนาะ ก็จะต้อง เอ่อทำใจนะเพราะว่า ถึงแม้ว่าคนคนนี้มันเหมือนเป็นโอกาสที่จะเข้ามาให้กับคุณได้เริ่มต้นใหม่แต่ว่า พอตัวแทนของเขาเป็นไพ่ The Fool อะไรประมาณเนี้ยนะ คุณก็ต้องตรวจสอบคนคนนี้ให้ดีเพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะเสีย นะเขาไม่มีแบบ <laughs> จะพูดยังไงดีเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่ไม่มีหลักไม่มีแหล่งอ่ะเออ แต่ว่า เออเขาอาจจะมาปิ๊งกับคุณแต่ทีนี้ผู้จัดก็กลัวว่าคุณจะไปคาดหวังพึ่งพาเขาไม่ได้แล้วคุณจะแบบว่าไปฝันว่าโอ้โหฉันได้แฟนฝรั่งเดี๋ยวฉันจะได้คนมาเลี้ยงดูหรืออะไรเงี้ยชีวิตฉันจะต้องดีขึ้นอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคุณจะต้องพึ่งพาตัวคุณเองด้วยเขาอาจจะมาเป็นแค่สะพานให้คุณได้ก้าวข้ามหรือว่าได้ออกจากตรงนี้ได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะเอาจริงๆไพ่ใบเนี้ยเหมือนผู้จัดเลยที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นแบบเนี้ยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็มีใครบางคนเข้ามา เหมือนกับว่า ช่วงเวลาที่แบบเราต้องการที่จะหลุดพ้นจริงๆเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งมาเลยอะ แล้วก็ส่งคนแบบนี้มาที่แบบว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นโลเป็นพายอะไรเท่าไหร่นะไม่มีหลักไม่มีฐานฉะนั้นเขาถึงกล้าไงกล้าที่จะ offer ว่าโอเคถ้าเธอจะแต่งงานกับฉันอะไรเงี้ยฉันก็จะช่วยเธอนะให้ไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย จะเอ่อ apply ให้อยู่ได้ถูกอยู่อยู่ถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรแบบเนี้ยมันแบบมันปิ๊งกันเร็ว เหลือเกินอะไรเงี้ยเพราะเขาก็คงคิดว่าเราน่ะมีดีนะแล้วเขาก็คิดว่าเราเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าเขาได้เรามาเขาไม่ต้องมา take care ดูแลอะไรเรามากมายเพราะเรามีดีอยู่แล้วครบอยู่แล้วไม่ว่าเงินทอง ความความรู้อะไรอย่างเงี้ยสติปัญญาหรืออะไรเขาก็คงดูออกอะนะ ว่าเราจะไม่ใช่คนที่จะมาแบบว่า คาดหวังอะไรกับเขาอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดจะต้องเตือนนะนะเพราะว่ามันเป็นโอกาสก็จริงแต่คุณก็ต้องเตรียมทำ homework ให้ดีนะ คุณจะต้องแบบเอ่อพึ่งพยายามพึ่งพาตัวเองให้ได้อะไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ไหนก็เหอะ ต่อให้เป็นคนรวยก็ตามไอเราไปนั่งแบมือขอเขาเนี่ยเขาก็ควบคุมเรานะเขาก็ปฏิบัติกับเราเนี่ยเหมือนเป็นทาส อันเนี้ยผู้จัดก็เจอมาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าใครมีเงินแล้วเขาอยากจะมาทุ่มเทเงินให้เขา มันจะต้องแลกมากับความทุกข์ทรมานบางอย่าง การพึ่งพาตัวเองได้อะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตอนเนี้ย นะ คุณก็ต้องเอ่อพยายามยืนให้ได้ด้วยตัวเองเนาะ เพราะว่าไพ่ The Fool เนี่ยมันทุกอย่างมัน ห้าสิบห้าสิบ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะมารอใคร ก็มันถึงเวลาแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณทนอยู่ตรงนี้มานาน มันถึงเวลาที่จะหลุดพ้นจะได้เกิดใหม่เบื้องบนเนี่ยท่านช่วยคุณนะ แต่ที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ ว่าคุณจะคว้าโอกาสอันนี้เอาไว้ไหมนะ คุณพร้อมหรือเปล่า ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วอย่างบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ เอิ่ม ถ้าเกิดว่าคุณรอความหวังอะไรบางอย่าง ใครบางคนรับปากสัญญาอะไรกับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือการที่คุณคบหาดูใจกับใคร ถ้าคุณมีโอกาสนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องรีบตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูให้ดีนะ เพราะว่า ตัวแทนของเขาเนี่ย <laughs> เป็นไพ่ The Fool นะ ก็เอิ่มอย่างที่ผู้จัดบอกอะเนาะ ไม่ว่าคุณจะเจอที่นี่ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปอยู่ที่ไหนอะไรก็ตามเนี่ยนะ มันก็ต้องศึกษาดูใจคนคนนี้ให้ดีว่าเราเนี่ยเข้ากันได้ไหม ผู้จัดกลัวว่าเดี๋ยวบางทีมันก็ไปเจออะไรที่เป็นเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอ่ะ ใช่การที่ใครบางคนเข้ามาเหมือนเป็นแรงผลักดันเป็นแรง บันดาลใจเนาะให้เราเนี่ยกล้าฮึดที่จะออกจากตรงจุดนี้ มันก็ดีอะนะแล้วมันก็ออกมาด้วยแบบอย่างมีศักดิ์ศรีเนาะแต่ที่เหลือเนี่ยไอ้สิ่งที่ มันเคยเจอหรือว่ามันเกิดขึ้นกับเราอะไอ้อดีตที่ผ่านมาเราต้องใช้มันเป็นบทเรียนนะช่วยให้เราเข้มแข็งแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยมีสติในการดูคนไม่ใช่ว่าผู้จัดบอกว่าโอ้เดี๋ยวจะมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามามีคนมาจีบหรืออะไร โอ้โห ถ้าเป็นช่องอื่นนี่เขาก็พูดอะไรที่มันแบบว่าเอาอกเอาใจโลกสวยอะไรเงี้ย เอาจริงๆอ่ะทุกความสัมพันธ์อ่ะอย่าโลกสวยขอให้คุณมีสติใช้เวลาคบหาดูใจกันแล้วกันนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมันก็มีในเรื่องของการสร้างภาพซ่อนตัวตนธาตุแท้ของเขาไอ้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยที่เขามีหนี้สินเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยบางทีเฮ้ยเราก็ต้องเช็คนะเพราะไม่งั้นเนี่ย ไปร่วมหอลงลงอะไรกับเขาจะต้องมานั่งใช้หนี้ใช้สินกับเขาอันนั้นน่ะก็คือสิ่งที่ผู้จัด เจอเหมือนกันกับการที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ไปเอ่อเนี่ยแต่งงานกับคนเนี้ยที่เป็นชาวต่างชาติมันเหมือนมีโอกาสมาให้เราแต่เนี่ยความที่ ไพ่ทาโร่นี่แหละ เขามาเตือนนะก็เนี่ยทำให้ผู้จัดเนี่ยใช้ไพ่ทาโร่ เป็นไกด์นำทางชีวิตตัวเองมาตลอด ยี่สิบห้า ปี แล้วความที่เรารู้จักกับไพ่ทาโร่ก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะเรารู้จักกับ คนคนหนึ่งเนาะเป็นคนอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนแล้วอย่างที่บอกสถานการณ์เราเจอคล้ายๆอย่างนี้เลยเราก็เลยจะไปดูดวงกะว่าจะไปดูดวงไทยนะแล้วก็พอไปถึงอ้าวทุกคนหยุดหมดไม่มีใครมาเหลือไพ่ทาโร่อยู่เจ้าเดียว เราก็อ้าว แหมมาถึงนี่แล้ว แหม แล้วมันจะ แม่นไหมเนี่ยเป็นแค่ไพ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ต้องดูวันเดือนปีเกิดเราเลยแล้วก็ไม่ต้องดูวันเดือนปีเกิดของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยแต่บอกได้เลยว่าทายออกมาได้แม่นมากเขาพูดอย่างนี้เลยว่าไปถึงแล้วจะเจออะไรผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้มีหรือเป็นอย่างที่เขาสร้างภาพนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องระวังอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละตอนนั้นผู้จัดก็อ่ะฟังหูไว้หูตอนแรกยังคิดว่า โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่ไปขนาดบอกว่าฟังหูไว้หูใจมันก็แบบ หมดความมั่นใจไปแล้วนะครึ่งหนึ่งก็กะว่าโอเคงั้นก็ไม่ไปก็ได้แต่สุดท้ายมันเหมือนกับว่าเบื้องบนเนี่ยท่านรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ขนาดเราแพลนว่าโอเคไม่ไปงั้นเรื่องนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น ที่ไหนได้หลังจากนั้นไม่นานมันก็มีเรื่องที่แบบว่าคอขาดบาดตายอ่ะที่ทำให้เราจะต้องแบบว่า ตัดสินใจแบบว่าวันรุ่งขึ้นเลยอ่ะแบบ บินไป อเมริกาวันรุ่งขึ้นเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็นี่แหละ เราก็กะว่าเราจะไม่ไปแล้วบางเรื่องเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดมาแล้วนะแต่ว่าก็ขอบคุณไพ่ทาโร่ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทุกวันเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ย มีสติแล้วก็เรารู้ว่าเราจะเจออะไรแล้วเราก็ เตรียมหาวิธีรับมือหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้คือเราก็จะได้ไม่ต้องทุ่มเทใจให้กับเขาซะทีเดียว มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ผู้จัดมานั่งอยู่ตรงเนี้ย ทำผลงานอันเนี้ยทำคลิปวิดีโออันนี้เพื่อเป็นเอ่ออะไรอ่ะเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้อื่นน่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ สืบทอด ความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ทาโร่ว่ามีอยู่จริงนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนไทยคนที่เขาเอามาถ่ายทอดเนี่ย ว่าเขาเนี่ย จริงใจหรือเปล่าเขาทำเพื่อ คนอื่นหรือว่าทำเพื่อตัวเขาเองอะไรประมาณเนี้ยอย่างผู้จัดเนี่ย เอ่อทำสิ่งนี้เพื่อตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับไพ่ทาโร่ฉะนั้นเนี่ยผู้จัดก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเป็นการตอบแทนนอกจากว่า เอ่อให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่ารอดพ้นจากอันตรายรอดพ้นจาก คนที่จะมาเอารัดเอาเปรียบเราหรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะ นั่นก็คือสิ่งที่ เอ่อ มันเคยเกิดขึ้นกับผู้จัดแล้วมันก็ผ่านมาแล้วแล้วทีนี้เราก็รู้ว่าไพ่ทาโร่เนี่ยช่วยคนได้จริงก็เลยเลือกที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะ ผู้จัดก็ขอให้คุณน่ะโชคดีกับทุกการตัดสินใจนะคะสวัสดีค่ะ